นักศึกษาปริญญาเอกมหาวิทยาลัยขอนแก่นลงพื้นที่ดูงานและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านเกษตรอินทรีย์อย่างยั่งยืนที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานี ที่แปลงเกษตรอินทรีย์วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานี นายวีรพันธ์ยาวงศ์หัวหน้าโครงการเกษตรอินทรีย์วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานีพร้อมด้วยคณะครูและนักเรียนของวิทยาลัยให้การต้อนรับนักศึกษาปริญญาเอกมหาวิทยาลัยขอนแก่นในการลงพื้นที่ดูงานและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านการเกษตรอินทรีย์อย่างยั่งยืนเพื่อนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดในการศึกษาด้านการเกษตรต่อไปในอนาคต นายวีรพันธ์ยาวงศ์หัวหน้าโครงการเกษตรอินทรีย์วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานีกล่าวถึงการทำเกษตรอินทรีย์ในพื้นที่ของวิทยาลัยว่าเนื่องจากทางวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานีได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของความปลอดภัยทางด้านสุขภาพประกอบกับมีการฝึกสอนนักเรียนที่เรียนที่วิทยาลัยเกี่ยวกับการทำการเกษตรและเทคโนโลยีอยู่แล้วจึงได้เริ่มมีการทำเกษตรอินทรีย์อย่างยั่งยืนเพื่อให้ได้ผลผลิตทางด้านการเกษตรที่ปลอดสารเคมี 100% โดยปัจจุบันมีพื้นที่ทำการเกษตรที่ได้รับการรองรับแล้วทั้งหมดจำนวน 19 ไร่จากพื้นที่ภายในวิทยาลัยทั้งหมดรวม 1,000 ไร่ ส่วนผลผลิตนอกจากจะนำมาเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารที่โรงอาหารของวิทยาลัยแล้วส่วนที่เหลือยังมีการนำไปจำหน่ายให้พ่อค้าแม่ค้าและจำหน่ายในช็อปของโครงการกินสบายใจด้วยทำให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียนอีกด้วย
ครับในส่วนของวิทยาลัยเกษตรนะฮะ จังหวัดอุบลราชธานีที่เข้าร่วมในการทำเกษตรอินทรีย์ได้ตระหนักถึงว่าการอยู่การกินของประชาชนแล้วก็นักเรียนนักศึกษาที่อยู่ในวิทยาลัยของเรานี้ส่วนมากนะฮะก็จะ เป็นลักษณะ ที่ไปซื้อมาจากข้างนอกเรา ในจุดนี้ที่เรามองเห็นก็คือเด็กของเรานี้มีสุขภาพที่ ไม่ค่อย แข็งแรงนะตัวนี้จึงได้เกิดโครงการเกษตรอินทรีย์นี้เกิดขึ้นในโครงการเกษตรอินทรีย์จะเน้นที่ในการผลิตพืชเพื่อใช้ในการบริโภค ให้นักเรียนนี้ปลูกพืชนะฮะ นำมาบริโภคในโรงอาหาร ปฏิรูปนะครับ ซึ่งทางวิทยาลัยได้รับซื้อผลผลิต ที่เด็กนักเรียน นำ มาจำหน่ายให้กับทางโรงอาหารปฏิรูปทำให้ เด็กของเรานี้มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงและอีกส่วนหนึ่งนะก็จะนำไปจำหน่ายให้กับ ประชาชน หรือชุมชนที่อยู่รอบข้างนะตัวนี้
ทั้งนี้สำหรับการทำเกษตรอินทรีย์อย่างยั่งยืนในพื้นที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานีมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องอาทิการพัฒนาดินควบคู่ไปกับการปลูกพืชที่หลากหลายไม่ใช้สารเคมีขณะเดียวกันก็มีการสร้างระบบนิเวศให้สมบูรณ์และยั่งยืนมีการปลูกพืชหลากหลายชนิดหมุนเวียนกันไป